ไม่ดึงนะ
ใช่อาจารย์ฟุกเป็นเหรออย่างที่พี่เจมบอกอาจารย์ฟุก
พี่ฟุกก็แย่ละ Merry Christmas ไปเลยละกัน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม
ลมเพ
โอ้โหคนละยุคเลย สงสัยอะสิสงสัยอะสิ สงสัยอะสิ สงสัยสงสัยเกินความสงสัยนี่มันคืออะไร
ผมมีสแกน
อาจารย์ฟุก
อ่าผมเดินไปผม
ใช่เหรอพี่ฟุกเหรอ
พี่ฟุกก็แย่ละผมมีสแกน
ก่อน report ประมาณสิบกว่าวิเอง
เออพี่เจมส์คือผมไม่ได้อะไรผมอยากบอกพี่ว่าผมมีสแกนเหมือนพี่แต่ผมตายอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วคือผมไม่อยากเข้าไปก่อน
รอบรอบที่แล้วตกน้องพี
ไม่
การมุดท่อมาฆ่าอาจารย์ฟุก
ใช่ถูกต้องเป็นการมุดท่อมาฆ่าไม่ใช่ตาเอกไม่ใช่ไอเต้ไม่ใช่น้องพี
ใช่ไม่ใช่
ทำไมทำไมถึงคิดว่า
ใช่เอฟด้วย
เพราะ
เพราะว่ายืน
กับพี่เต้ด้วยเหรอ
เออใช่ตาเอกแอบอยู่ที่ reactor ส่วนไอเต้แอบอยู่ที่รูพวกผมก็ยึกยักกันนานแล้วผมก็เดินเข้าไปแล้วก็จะเข้าให้
นี่กล้องไม่เห็นด้วยอ่าพี่เบิร์ดอยู่ไหน
อยู่เออห้อง commu
ใกล้ๆ weapon เลยเนี่ยพี่เอฟพี่เอฟเจอไหม
ตอนแรกผมอยู่ใน commu
ตอนแรกพี่เบิร์ดร้องเพลงด้วยนะ
ไม่เกี่ยวสิร้องเพลงก็ส่วนร้องเพลง
คือพี่เบิร์ดผมไม่ได้ส่วนตัวอะไรนะ
ขอบคุณหนึ่งร้อย bit ครับเป็นกำลังใจให้ยอดนักสืบผมและยอดนักสืบ
ใครใครจะมาเป็นสามตาติดวะ
ผมโหวตพี่เบิร์ดผมโหวตพี่เบิร์ดแล้วกัน
พี่
ผมโหวตพี่ฟุ๊ก
อุ้ยห้าตาติดก็เป็น
เฮ้ยใครโหวตพี่ฟุกนี่แน่โหวตพี่ฟุกเหรอ
ผมเรียนรอดอเจ็ดปีมาเพื่อจัดการพี่เบิร์ด
ผมอยากรู้ว่าพี่มีสแกน
ยังไม่ได้
เจมเราไปเจอ
เลย
ผมมีสแกนผมมีสแกน หรือว่าแท้จริงแล้ว จะเป็น เฮ้ยมีจริงๆว่ะเห็นไหมเชื่อเซนส์ตัวเอง น้องพีมึงดูกูยังไง นักสืบผมจะอยู่เป็นเพื่อนนักสืบตลอดเวลา เฮ้ย น้องพีไปสแกนกับผมแล้วจริงๆน้องพีเป็นคนแล้วน้องพีก็ตายที่เช็คชีพจร
แต่ไม่มีใครพูพี่ฟุกได้แล้วนะว่าน้องพีก็ไม่ได้พูพี่ฟุกด้วยนะ
ตรงไอ้หน้าไวท์ท่อเหรอ
ใช่ครับ
กายเดินมาจากไหนอะ
ผมเดินมาจากซ้ายพี่แล้วก็ประตูปิดเสหลังแล้วก็เดินลงไปเจอ
พี่
แล้วก็พอขึ้นมาเห็นพี่ฟุกอยู่เมื่อกี้พี่เดินวน
พี่ดิฟีน
พี่พี่เอฟเห็นพี่ฟุกปะไอตอนที่เราขึ้นมา
แต่ตอนดูแอดมิน
พี่ดิฟีนพี่หมดใครนะ
โฟกโฟก
ครับ
ฆ่าน้องพีทำไมอ่ะ
เอ้าเอฟอารีฟีนแซดจัดรายการมากล่าวหาผมได้ยังไงครับ
ไอเสียงแตะมือซ้ายขวาผมก็เลยออกมาแต่คือตอนนั้นน้องพีก็ยังไม่ตายตอนแรกผมก็คิดว่าพี่ฟุกไม่น่าจะใช่แต่ว่าช็อตนี้คือเมื่อกี้พี่เอฟอยู่ตรงโต๊ะพี่เอฟไม่ได้เป็นคนฆ่าแน่ๆ
เอฟเอฟดูแอดมินใช่ไหม
ใช่ใช่ประตูเพิ่งปิดเลยตอนที่พี่เอฟออกมา
ใช่ทำไมพี่ฟุก
แต่ผมว่าพี่ฟุกไม่ได้เป็นเพราะว่าศพแรกอ่ะคนที่มีโอกาสฆ่าได้ก็คือ
ใช่แล้วพี่พี่กับน้องพีอ่ะสแกนกันแล้วก็มีกายขึ้นไปข้างบนด้วยนะ
ไม่พี่แต่
พี่ว่ากายว่ะ
อิมพอมันมีสองคนนะ
ส่วนอารีพีน่ะตัดทิ้งไปเลยน่าจะมึน
ผมผมอ่ะจำได้ว่าพี่เต้เดินกับแพทตอนที่ขึ้นมาแตะมือขวาผมเจออยู่สองคนนี้ดังนั้นถ้าถ้าพี่ถ้าพี่บอกว่าพี่เดินด้วยกันผมเชื่อแต่ของพี่ฟุกอ่ะคืออยู่กับน้องพีตลอด
ใช่พี่
โอเคถูกต้อง
อ่ะเอฟเอฟเอฟแล้วแล้วกายกายเดินกายอยู่กับเอฟตลอดปะ
ไม่ผมเพิ่งเจอตอนที่แป๊บเดียวอ่ะตอน
แป๊บเดียวแล้วก็แล้วก็เอฟวิ่งออกซ้ายไปแล้วก็กายกายก็วิ่งตามไปใช่ไหม
พี่เห็นผมเนี่ย
เห็นเห็นพี่วิ่งตามไปหลังหลังจากพี่เจอศพแล้วอ่ะ
คือผม
กายแน่นอนกายแน่นอนกายกาย กาย
พี่เอก
ไม่พี่ฟุกก็กาย
เชื่อเราตั้งแต่เฟสแรกแต่เอก เจริญพรเดโยม เอฟเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันอาริฟิน
มีคนเงียบอีกเยอะนะพี่
มุกเง่
ไม่ต้องสืบกันแล้วนี่แน่ถ้าพี่ฟุกไม่ใช่ถ้าพี่เบิร์ดใช่ก็จะเป็นเซนเตอร์แต่แหละ
ที่อยู่หน้าไวทอลอ่ะคือตอนแรกมีพี่ฟุกยืนอยู่กับน้องพีแล้วทีเนี้ยคือไอ้ภาพที่ผมเห็นนะตอนผมออกจากห้องแอดมินอ่ะพี่เอฟเดินออกซ้ายผมเดินตามไปพี่ฟุกเดินมาจากทางซ้ายเว้ยซึ่งมันไม่
ว่าใคร
ผมไม่รู้แต่ภาพตรงนั้นอ่ะคือ
กูเดินจากทางซ้ายได้ยังไงกูอยู่ตรงนู้น
คนที่ฆ่าแล้วออกขวาไปก็ได้แต่ทีนี้มันมีคนดูกล้องหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะกำเลยกูกำเลยกูกำเลยตอนนี้กูกำเลยกูกำเลย
มากกว่านี้พี่
ก็คือก็คือใช่ถ้าพี่ฟุกไม่ใช่กายก็ต้องรับผิดชอบชีวิตพี่ฟุก ก็กายก่อนถ้ากายไม่ใช่ก็บีเอสจ้าเป็นไง
ดีมากน้องรัก ดีมากน้องรักน้องรักของพี่
ไปไหนเจ้ากาย
เพราะว่าพี่โฟกัสประตู
เอาพี่เบิร์ดเป็น แล้วพี่เบิร์ดตัวจากไกล
ผมงงว่ารีฟินเซตมันเห็นในกล้องได้ยังไงเนี่ย แม่งอย่างมั่วผมพากจริงไหมเนี่ย พี่เบิร์ดใช่พี่ปะเนี่ย เฮ้ย ใครวะ น้องพีนี่หว่า พี่เบิร์ด เอฟไปเถอะ เฮ้ย
พี่อาจารย์ฟุกหายไปไหนเนี่ย
อ่าพี่ไปสแกนกับเอฟแล้วครับเราเป็นคนกันทั้งคู่
พี่พี่
นั่นแหละไม่แล้วพี่ทำไมไม่รอผมกดจรวดเสร็จพี่ทิ้งทำไม
พี่กลัวพี่กลัว
พี่จานฟุกพี่ผมอยู่กับพี่เราผมรู้สึกอบอุ่นหัวใจผมอยากอยู่กับพี่ด้วย
พี่พูดกับพี่แปลกๆพี่รู้สึกแปลกๆแล้วเนี่ย ไม่แต่พี่พี่อีกใจหนึ่งพี่ก็กลัวอ่าพี่เบิร์ดมากเลยเหมือนกัน
ไปยืน
ไฟมันดับอยู่ผมไปแอบแล้วแต่พี่เอสก็ยังเห็นผมแล้วก็วิ่งตาม
เออแล้วก็ผมมีมีมูลสำคัญเว้ยตอนต้นเกมใช่ไหมผมเดินลงล่างเร็วเลยแล้วผมเดินขึ้นไปอ่ะเจอพี่เอ๋ยืน เอ เอฟ เค อยู่แล้วพี่เอสอ่ะเดินออกมาจาก shipping dock อ่ะก็คือไอไอจุดเกิดอ่ะไม่ไม่ไม่พี่เอกยังไม่ตายพี่พี่เอสเดินออกมาก่อนเว้ยแล้วก็พอเจอผมพี่เอสก็เดินกลับไป ก็ก็เลยคิดว่าถ้าถ้าผมไม่ไปตรงนั้นพี่เอกอาจจะตายตั้งแต่ต้นเกมก็ได้ เอ เอฟ เค อะไรเงี้ย
ผมโหวตของตาที่แล้วเลยนะ
ผม skip นะผม skip
ไม่ไม่ของผมผมโหวตตั้งแต่ตาที่แล้วนู้นเลย
ไอ้เจมส์ปล่อยพลังไปหนึ่งหมัด
ดูไอ้เต้มันใส่ skin หัวโล้นอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เจมส์เจมส์
อุ้ยวันนี้พี่ฟุกอยู่นะเนี่ย
เออพี่ฟุกโอ้โหเลยเจมมึงมึงอะทำร้ายจิตใจเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า skin มึง
เมื่อกี้พี่ฟุกโอ้โหแล้วเจม
กูพยายามสะให้มัน
ใช้ห้าวิสุดท้ายไอ้เจม
ดีนะ skip
มึงเกือบต้องรับผิดชอบกูแล้วเพื่อน
โอเค
เอฟไปไหนวะเฮ้ยพี่เบิร์ดไม่เอาด้วยหรอก โหล่างขวาสี่คน สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
ไม่นะ
ตายไม่สืบเลย
พี่ตายตรงไหนอะจานฟุกจานฟุกเออเราคุยกันก่อนพี่จะไม่เดินไปไหนถ้าไม่มีผมอยู่ด้วยโอเคป่ะ
โอ้งั้นพี่คงไม่ได้ไปไหนแล้วทุกวันนี้พี่ก็ไม่มีผมแล้ว
ไม่
เล่นตัวเองทำไมเนี่ย
พี่หมายถึงตัวเอง โอ้
พี่แม่ง safe สุดๆแล้วพอพี่สะทีหลุดทีสะทีหลุดทีเจอกัน
ฟุกเล่นตัวเองทำไมเนี่ย
หนักด้วยนะ
กินน้ำอยู่จนสำลักเมื่อกี้
เยี่ยพี่กับไปจับตามองกู
เอฟได้เหรอ
เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จ
ได้เหรอเอฟ
ถามจริงได้เหรอ
ได้เหรอพี่เอสพี่เอสพี่เอสผมถามจริงพี่เอสได้เหรอพี่เอส
มันอุกอาจเกินไปไหมมันอุกอาจเกินไปไหม
คือมาต่อหน้าต่อตาพวกเราทั้งห้าคนเลยนะ
ผมถือโอกาสให้พี่เปิดไมค์มาด่าพี่เอฟเลย
พี่เอฟเป็นอะไรพี่พี่เป็นอะไรพี่เป็นหมูล็อกเหรอ
พี่เอสเนี่ยพี่เอส
พี่เอส
เอออะไรอาลีฟีนอะไรโดนไปเลยกัน
โอ้โหขอร้อง
อะไรวะน่ะ
คือเมื่อกี้คือแบบ
สื่อสารไม่รู้เรื่องเกือบตายแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ล็อกล็อกผ่าน
ชื่อคล้ายกันอีกโอ้ยแย่จัง
แล้วชนปั้ง
ไม่จริงนะ
ห้าหก
ไม่จริงนะ
พี่ฟุ๊ก
ได้เหรอพี่ฟุ๊กเมื่อกี้ได้เหรอ
ได้เหรอได้ก็แย่
กดอัดกูเจม
อ่ะแล้วพี่เต้ตายด้วยเหรอ
ก็บอกอยู่ว่าได้เหรอพี่ฟุ๊กเนี่ย
ได้
ฟุ๊กสแกน
สแกนได้ไง
ก็ได้
อยู่คนเดียว
เอ้าเมื่อกี้พี waiting for naklas
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอแพทไปด้วยถ้างั้นอ่ะ
ไฟล์นี้กูโหลดโคตรนาน
เพราะว่าแพทเดินมาตอนแรกแล้วแบบ
ไม่เจมันมันกูทุบปุ่มอะไรไม่รู้แล้วมันมาได้เหรอผมอะไรก็ไม่รู้มันเนี่ย
ใจเย็นๆอย่าตึงผมขอนะ
พี่ฟุ๊กเหรอ
Merry Christmas ปวดมึงเลยละกัน
มันก็อย่างเงี้ยผม
Merry Christmas
ที่พูดอย่างเงี้ยผมก็ดีใจแล้วก็โหวต skip กันถูกไหม
ใช่แล้ว
ไปจัดไป Merry Christmas
We with you
ให้ตายเหอะ
น่าจะมีน้ำอ่ะ
ใช่อาจารย์ฟุกเป็นเหรออย่างที่พี่เจมบอกอาจารย์ฟุกเป็นไหมเนี่ยเราอะ
Merry Christmas ไปเลยละกัน
เจอศพน้องพี
พี่เบิร์ดไม่ใช่คนฆ่าครับศพอยู่ในกล้อง
ไม่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่พี่ naklas ไม่ใช่แพท
ส่วนอาลีฟีนกำลังไปห้องแอดมินครับ
ไม่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่naklas ไม่ใช่น้องแพทอ้าวเหลือกูละ
ไม่พี่เอกอัพโหลดไม่ใช่หรอ
มันเป็น tactic We wish you a Merry Christmas
ศพอยู่ประตูข้างล่าง
เอ้ยแพทไม่เดินสวน
เออลงมาข้างล่างอ่ะใช่
ราวราว
ไม่เดินสวนใครเลยนะเพราะว่าแพทออกมาตรงนั้นเหมือนกันอะ
อืมต้องเล่าในมุมฟุกก่อนฟุกแก้ไฟเสร็จฟุกก็ไปห้องกล้องเห็นแพตตี้กับพี่เบิร์ดอยู่ด้วยกันก็เดินลงไปข้างล่างฟุกก็เปิดกล้องดู
เฮ้ยทำไมแพทสงสัยป่าเบิร์ดวะ
เอาละเจอคนโหวตแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เพราะว่าตอนแพทลงไปอ่ะแล้วแพทเข้าห้อง commu เพื่อที่จะไปอัพโหลดเหมือนกัน
แพตตี้
รีฟรีหรือเปล่า
ไม่ใช่เราจะให้นายโหลดไฟล์เสร็จก่อนไหมอ่ะ
อ้าวเออว่ะนี่ก็มีเหตุผลนะ
นี่กดใครเนี่ย
สีม่วง
ก็สงสัยแต่แบบ
นี่กดใคร
ไม่รู้
แน่ใจวะ
ไม่
พี่เตรียมวิ่งกันนะคือหนูไม่รู้จริงๆว่ะอันเนี้ย
เอกแกล้งโหลดไฟล์ไหม
Merry Christmas เชี่ยเขาเล่นกันช่ำจัดเลยช่ำจัดจัดเลยช่ำจัดจัดเลยศพคุณเอกอยู่ห้องแอดมินครับ
โว้ว
เอ้า
พี่ฟุกเหรอเนี่ย
บอลเพจ
Merry Christmas ขอโทษคุณเอกครับ
เดี๋ยวนะหลุดคนนึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอเขาถึงจะ
หลุด
ใช่พี่เอฟ
ทันทีทันทีที่คุณฟุกบอกว่าอยู่ห้องแอดมินนี่ผมกดโหวตเลย
รู้ เลยเพราะว่าป่าอยู่หน้า
ผมก็เท่ากับพี่ฟุกก็แพ้แล้วเมื่อกี้
จริงๆคือเขารู้อะดิโอ้ my god
เนี่ยคุณเอกผมขอโทษคือมันเลือกไม่ได้เลยคุณเอกคืออยู่ที่จุด keyword กันหมดเลยแล้วคือต้องปล่อยพี่เบิร์ดไว้เพราะพี่เบิร์ดโดนสงสัยคนสุดท้ายไงกราบสองคนนะกราบคุณเอกแล้วก็กราบน้องพีด้วยพี่ขอโทษจริงๆน้องพี
การฟุกจะไม่มีผมต่อไป
พี่ไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้รู้ไหมว่าที่เตรียมทุกปุ่มแล้วบอกว่าพี่ฟุกต่อหน้าเลยคือพี่ฟุกฆ่าผมจริงๆนะเว้ย
พี่ฟุกก็น่าจะงง
ไม่เป็นไรพี่ฟุกก็ผมก็นึกว่าพี่ฟุกเป็นมิตรไง
ฟุกจะเอาไปทำคลิปใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ใส่เพลงตุ้งแนวตุ้งแนว
ตุ้งแนวไม่ไงสาวเพลงตื่นเต้นสาวเพลงตื่นเต้น
ตุ้งแนวตุ้งแนวตุ้งแนวแล้วก็ซูมซูมซูม
พี่ฟุกพี่ฟุกเบ่งขอโทษผมเลย
ไม่ไม่ไม่ของเต้อะพี่ปรารถนาอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
โอเค Merry Christmas ครับทุกคน
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ครับ
เฮ้ยพี่เอกพี่กายตึงครับพี่พี่เอก
กาย